Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สับปีดวิญญาจารย์และพบกับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะโดยวันนี้ผมก็จะมีเรื่องมาพูดประมาณ 2 เรื่อง ก็จะเป็นทางด้านรับตั๋วฟรีประมาณ 10 ใบ แล้วก็เรื่องปอไซซีเนี่ยจะเข้าวันไหนนี่เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะสำหรับปอไซซีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็มีข้อมูลมาบ้างแล้วนะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลเนี่ยมาพูดพิจารณาให้ดูว่าเหตุผลเนี่ยมันสมควรที่มันจะมาไหมเอาละแต่ก่อนอื่นเลย ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะทุกคนสามารถ search ไปใน Facebook ว่า PowerPay หรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเติมเกมถูกมากแล้วก็เติมไวร้านเปิด 24 ชั่วโมงอีก ไม่ว่าคุณอยากจะเติมตอนไหนคุณก็สามารถเติมได้นะ มีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ใช่แค่ Douluo Dalu นะทุกคน ดังนั้นเนี่ยก็สามารถไปเติมได้ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า โดยเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นการแจกตั๋วนะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะเล่นยังไงให้ทุกคนเข้าไปที่เพจของเวียดนามกันเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน ทุกคนกดมาแล้วให้ทุกคนเลื่อนมาที่โพสต์ตัวนี้เลยนะ ก็จะเป็นโพสต์ถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์ถึง 10,000 เขาก็จะแจกเป็น 3 ตั๋ว 20,000 คอมเมนต์จะแจกเป็น 5 ตั๋ว แล้วก็ 30,000 คอมเมนต์เนี่ยจะแจกเป็น 10 ตั๋ว ดังนั้นเนี่ยช่วยกันมาสแปมนะ ก็จะเป็นส่งข้อความ ไม่ว่าคุณจะพิมพ์เป็นภาษาไทย หรือว่าจะส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้ให้คอมเมนต์เนี่ยมันขึ้นนะครับผมช่วยเวียดนามเพราะว่าเซิร์ฟเวียดนามกับเซิร์ฟไทยเนี่ยมันคือเซิร์ฟเดียวกันนะทุกคน ส่วนระยะเวลากิจกรรมก็จะเป็นตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 1นะครับผมในตอนเกือบเที่ยงคืนนะจะเป็น 23:59 นาทีก็คือหลังจากตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนของวันที่ 2 ซึ่งเที่ยงคืนของวันที่ 2 คือการสรุปผล ถ้าเกิดว่าครบตามที่เขาทำเงื่อนไขไว้ก็คือ 30,000 คอมเมนต์เนี่ยเราก็จะได้เป็น 10 ตั๋วส่งในวันไหนนะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บส่งเป็นวันที่ 2 ในเวลา 10 นาฬิกาทุกคนก็จะได้รับนะ ดังนั้นอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้2ฟรีประมาณ 10 ตั๋วอาจจะส่งเป็นข้อความสัก 1 2 3 ข้อความก็ได้ช่วยๆกันนะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งช่วยกันเนี่ยเราก็จะได้ตั๋ว 10 ใบนั่นเอง ถ้าเกิดว่าไม่ถึงเราก็จะได้เป็น 5 ตั๋วอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยพยายามดันให้มันขึ้นไป 10 ตั๋วนะครับผมอย่าลืมไปกันด้วย เอาล่ะพักเรื่องตั๋วไว้เท่านี้ ทีนี้ทุกคนเนี่ยก็คงจะสงสัยว่าพี่ครับ เมื่อไหร่ป๋อไซซีมันจะมาหรือว่าทำไมไม่มีกิจกรรมอะไรมาเลย กิจกรรมต่อไปเนี่ยแน่นอนคาดว่าน่าจะเป็นป๋อไซซีเนื่องจากมันเป็นการครบประมาณ 1 เดือนแล้ว ไม่กี่วันนี้ได้มีแบบสอบถาม ซึ่งมีแบบสอบถามหนึ่งที่ถามว่าคุณเนี่ยอยากให้ตัวละครใหม่เข้ามาในวันที่เท่าไหร่ นั่นก็คือจะเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 แล้วก็เป็นวันที่ 21 เป็นต้นไป ทีนี้เราจะได้รู้แล้วว่า ถ้าเรากลับไปดูพวกตู้เก่าๆเนี่ยที่เขามามันเป็นระยะเวลาวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 เพราะฉะนั้นแล้วตารางที่เขาใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ไม่รู้ว่าทุกคนบทอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้ตารางเดิมแน่นอนเลยว่าวันที่ 12 นี้ครับผมเราก็จะได้เห็นว่าตู้ปล่อยซีเนี่ยมันเข้ามาวันที่ 12 จริงหรือเปล่า แล้วก็นอกจากวันที่ 12 เนี่ยก็ยังเป็นวันที่ 19 ซึ่งผมคิดว่าวันที่ 19 เนี่ยมันไกลเกินไป และยังมีอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันที่ 16 ซึ่งวันที่ 16 เนี่ยจะเป็นวันเดียวกับที่ถังเฉินเข้ามา แต่ว่าจริงๆเนี่ยถังเฉินเข้ามาวันที่ 15 เป็นวันจันทร์นะ แต่ว่าเขาเลื่อนเป็นวันที่ 16 วันอังคาร ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ ดังนั้นอาจจะเป็นวันที่ 12 นี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่วันที่ 12 ก็ลดลงมาครับผมเป็นวันที่ 16 แล้วก็วันที่ 19 ประมาณ 3 สิ่งนี้ครับ ไม่วันที่ 12 16 หรือไม่ก็วันที่ 19 ตามนี้แหละ น่าจะเป็นตู้ป๋อไซซี เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บตั๋วหรือยังไม่ได้ฟาร์มตั๋วเนี่ยก็รีบฟาร์มซะนะ ถ้าเกิดว่าใครตั๋วไม่พอแน่นอนเลย ผมก็บอกไว้แล้วว่าร้านเติมเกมราคาถูกเนี่ยก็คือร้านเติมเกม PowerPay นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ดังนั้นอย่าลืมไปเติมกันด้วยสำหรับข่าวคราวในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ขอตัวลากันไปก่อน พรุ่งนี้เป็นวันพุธดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้จะมี live stream นะทุกคนอย่าลืมไปคอมเมนต์กันด้วยทำตามกติกา Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch ว่ากูไปสักทีไอ้สักมึงว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง